เศรษฐกิจไทยปีนี้ผูกโยงกับความมั่นคงด้วยแล้วก็ผูกโยงกับรัฐบาลด้วยเนี่ยมันก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะ
ไม่ดีเลยตอบได้เลย
มอง ไม่น่าจะดีเท่าไหร่
ตอบได้เลยไม่ดีเลยแล้วมาเจอปัจจัยภายนอกที่สำคัญคือประธานาธิบดีสหรัฐ
<chuckles> DNA ของพรรคประชาชน DNA เขาจริงๆเขาคืออะไร
ถ้าเลือกตั้งอบจเนี่ยนะเขามีเป้าหมาย12จังหวัดนะพี่บอกเลยไม่ต้อง12หรอกได้แค่1หรือ2นะแล้วเขาแสดงอิทธิฤทธิ์นะไม่เกิน 3หรือ6เดือนน่ะเขาทำให้เห็นเป็นรูปธรรมได้เลยแล้ววันนั้นล่ะเขาจะลบคำปรามาสว่า
ฮะ ครับ
เฮ้ยดีแต่พูดไม่ใช่
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณธานีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้สิ่งที่อยากจะถามท่านอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเกี่ยวกับพรรคร่วมรัฐบาล
ได้ครับ ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้มี300กว่าเสียงเนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งเนาะแต่มองในแง่ของพรรคเพื่อไทยก็อาจจะรู้สึกว่าหวั่นๆอยู่ว่าตัวเองมี141เนี่ยอาจจะไม่ค่อยแข็งไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
ในสายตาท่านนี่ว่ารัฐบาลเนี่ยในอนาคตในปีเนี้ย2568เนี่ย
ครับ
ความแข็งแรงหรือว่าการรวมตัวกันเนี่ยจะมีการปีแตกไหมหรือว่า จะมีอิทธิฤทธิอิทธิเดชอะไรไหมของพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะซีกของที่เรียกว่าไม่ใช่พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มี100กว่าเสียงเหมือนกัน
ครับ ครับ
ถ้าพวกนี้เนี่ยเขาเกาะกลุ่มกันแล้วเขาบอกไม่เอาแล้วก็ยุบสภาเลย
ครับ
อย่างเงี้ยทำให้พรรคเพื่อไทยอาจจะมีความหวั่นๆอยู่ว่าอาจจะไม่มีความมั่นคงท่านมองรัฐบาลเนี่ยในปี2568เนี่ยน่าจะอยู่รอดไหม
โอ้มีความเหนื่อยยากลำบากนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้รัฐบาลจะมีปัญหาเนี่ยมันก็จะเกิดจากนิติสงคราม
ครับ
ด้วย มันมีสองขานิติสงครามกับ
อืม อืม
ไอ้ตัวการเมืองเองก็แบบเนี้ยที่ท่านทักษิณออกอิทธิฤทธิ์เนี่ยที่เราบอกเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมพอตอนเฮ้ยต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ท้องถิ่นและอีกสำคัญนะพรรคเพื่อไทยเจ็บปวดที่สุดก็คือตอนเลือกวุฒิสมาชิกเนี่ย
อืม อืม
คาดหวังไว้ได้เหมือนกันเสร็จพรรคสีน้ำเงินเลย
อืม
ใช่ไหมฉะนั้นถ้าไม่แสดงอิทธิฤทธิ์เนี่ยเฮ้ย ท้องถิ่นเนี่ยจริงๆเนี่ยสีน้ำเงินก็ส่งไม่ได้แตกต่างเพื่อไทยนะแต่ไม่ได้ส่งในนามพรรค
ครับ ครับ
ใช้เทคนิคไปเพราะตัวเองคุมมหาดไทยอยู่นี่ใช่ไหม
ครับ
เขาก็มีเทคนิคของเขาหลบไปเขาได้ทั้งสวไว้ในมือแล้ว และนี่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะผู้นำจิตวิญญาณของทั้งสองพรรคนะทั้งเพื่อไทยและภูมิใจไทยอ่ะพี่ยืนยันเลยไม่มีทางรักกัน
อืม อืม
ต่างฝ่ายต่างถือมีดรู้เท่าทันกัน นะครับแล้วตอนนี้ภูมิใจไทยเขาก็อ่านทางออก
<chuckles>
แล้วพอตอนนี้ นายกทักษิณก็ใช้กลยุทธ์แบบเดิมเฮ้ยผ่าอกผ่าอก ผ่าอกพลังประชารัฐได้แล้วเว้ยเอาอยู่กับเราแล้วจะผ่าอกรวมไทยสร้างชาติปรากฏว่ารวมไทยสร้างชาติตอนนี้ถึงแม้กลุ่มทุนเนี่ยจะคุ้นเคยกับท่านนายกทักษิณก็ตามแต่ผ่าอกผ่าไม่ได้ปรากฏว่ามีแต่กลุ่มทุนไปแต่ไอ้พวกสสไม่ไป
ครับ
เพราะเขาอ่านทันไงเพราะพรรคสีน้ำเงินเขาไม่ธรรมดาหรอกเขาบอกเฮ้ยเรากอดกันไว้
ครับ ครับ อืม
ภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนากอดกันไว้
อืม อืม อืมอืม
ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ย รัฐบาลไม่ได้เพราะเอาออกเมื่อไหร่รัฐบาลเจ๊ง
อืม
ฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นผะอืดผะอมแต่ปัญหาก็คือว่าไอ้พรรคเพื่อไทยเนี่ยของคุณทักษิณเองหรือคุณอิงเนี่ย มันจะโดนนิติสงคราม
อืม
แล้วก็มีอันเป็นไป
ครับ
ฉะนั้นการที่รัฐบาลเนี่ยทุกคนก็ยังเชื่อเนี่ยเปลี่ยนแต่จะเปลี่ยนยังไงพอเปลี่ยนแล้วเอ้ยเพื่อไทยกลับมาดื้อใหม่เอ้ยผมยังเหลือตัวแปรอีกหนึ่งคนท่านชัยเกษมมาเฮ้ยมายกมือกันหน่อย
อืม อืม อืม
หรือว่าเอ้ยไม่ใช่ยุบสภาเลยวัดดวงไปเลย
อืม
จะสู้กับพรรคสีส้มทุกคนก็สู้กันไปหรือเปล่าตอนนี้ใช้ขู่ฟ่อๆคืออันเนี้ยเฮ้ยไม่งั้นเดี๋ยวยุบสภานะเดี๋ยวยุบสภานะแต่โอกาสที่จะบริหารจัดการและลากไปของนายกอิงเนี่ยถือว่ายากเลยเพราะสุดท้ายยังเชื่อว่าจะติดกับดัก
อืม อืม
ของนิติสงครามแล้วนิติสงครามเนี่ยจะเริ่มเห็นชัดตั้งแต่เดือนกุมภากับเดือนมีนา
อืม
แล้วมันจะอ่านตรงนั้นออกเลยว่าการเมืองต่อไปข้างหน้าเนี่ยจะไปอย่างไรใช่ครับผมครับ
อืม คราวนี้สิ่งที่ท่านเสแมวพูดเนี่ยผมยังรู้สึกเหมือนกันว่ารัฐบาลไม่ค่อยมั่นคงเนาะคราวนี้ถ้ารัฐบาลไม่มั่นคงเนี่ยมันจะทำให้ความรู้สึกของคนนักลงทุนนักธุรกิจอะไรเนี่ยมันก็จะมีความหวั่นไหวไปตามไปว่าเศรษฐกิจไทยก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไรเพราะว่าความมั่นคงทางการเมืองไม่มีเนี่ย
ครับ
ท่านมองในลักษณะของความรู้สึกว่าเศรษฐกิจไทยปีเนี้ยมันผูกโยงกับความมั่นคงด้วยแล้วก็ผูกโยงกับรัฐบาลด้วยเนี่ย มันก็ไม่น่าจะดีเท่าไรนะ
ไม่ดีเลยตอบได้เลย
มอง ไม่น่าจะดีเท่าไร
ตอบได้เลยไม่ดีเลยแล้วมาเจอปัจจัยภายนอกที่สำคัญคือประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยนะ
<chuckles>
วันที่20เนี่ยนะถ้าออกฤทธิ์แรงนะเกี่ยวกับเรื่องที่ประเทศที่ทำการค้าเราเนี่ยถือสหรัฐเป็นตลาดการค้าใหญ่ของเราที่มาส่งออกอะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าบอกเฮ้ยไอ้พวกได้เปรียบดุลการค้าน่ะจะเพิ่มภาษีนะเว้ย ตอนเนี้ยปวดหัวกันทั้งหมด สองเฮ้ยงบกลาโหมน้อยไปหน่อยนะเพิ่มหน่อยเพิ่มจริงไม่ใช่หรอก ส่งสัญญาณว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ซื้อของสหรัฐนะเว้ย เพราะปัจจุบันเนี่ยเหมือนเราจะซื้อฝูงบินกิฟเฟนอย่างเงี้ยนะของสวีเดนเนี่ยกับ
ครับ
F-16 ที่กำลังงึกงักยิกยักกันอยู่เนี่ย เห็นไหมดีไม่ดีอ่ะเปลี่ยนประธานาธิบดีก็บอกเฮ้ยที่จะซื้อ หลักนิยมคุณก็มาจากกองทัพสหรัฐอ่ะ
อืม
อย่างเงี้ย โอ้เราเหนื่อยเลยรับรองได้ครับเพราะว่าแล้วตอนนี้การแบ่งขั้วแบ่งข้างมันชัดเจน
อืม
โดยทางสหรัฐเนี่ยกับจีนเนี่ย สหรัฐชี้ชัดเลย ศัตรูเลยเพิ่มภาษีทันทีไปจับกลุ่มบริกก็ล่อกลุ่มบริกอีกเพิ่มภาษีกลุ่มบริกกันอีก ทุกวิถีทาง ฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราวาง position ของเราไม่ดีเนี่ยเหนื่อยแน่นอนแล้วขณะเดียวกันเนี่ย รัฐไทยเนี่ยรัฐบาลเนี่ย ช่องทางหารายได้ก็มีปัญหาแถม
อืม
สาระจริงๆของเราเนี่ยทางเชิงนโยบายเนี่ยนะ ถ้าคุณไม่สื่อสารให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะโครงสร้างการปฏิรูประบบราชการโครงสร้างกองทัพนะคุณธานี
ครับ
เราหาเงินเท่าไหร่ยังไงเนี่ยเราก็เดินหน้าต่อยาก
อืม
เพราะเราจะถูกกินตัวด้วยงบของรัฐราชการ
อืม
เหมือนปัจจุบันเนี้ยกระทรวงกลาโหม 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 80เนี่ยกลายเป็นงบทรงชีพงบกำลังพล
อืม
ฉะนั้นเราจะไม่เกิดการพัฒนาการ
อืม
รัฐราชการที่ใหญ่โตกินงบปกติขึ้นไปเนี่ยเราเจอ แค่ค่าเงินเดือนบำเหน็จบำนาญอะไรต่างๆเข้าไปเนี่ย70 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย เราก็จะไม่เหลืองบที่จะไปพัฒนาเรื่องการลงทุน ฉะนั้นรัฐบาลเนี่ย ชุดเนี้ยสื่อแล้วไม่กล้าไปแตะต้องรัฐราชการไม่กล้าแตะต้องกองทัพ นั่นแหละมันจะเหนื่อยนะ เพราะเหตุที่เราเผชิญเนี่ยกับประเทศเพื่อนบ้านหรือกองกำลังต่างๆเนี่ยรูปแบบของภัยคุกคามมันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
กองทัพที่ใหญ่เทอะทะเนี่ยมันไปรับมือไม่ได้แล้วพอเราไม่ปรับเราก็จะถูกกินตัวไปได้เงินมา ต้องเอามาดูแล ไอ้โครงสร้างปกติแต่ไอ้โครงสร้างปกติเนี่ยแถมไปรับมือกับสถานการณ์ไม่ได้อีก
อืม
ประเทศเล็กทำไมยูเครนรบกับรัสเซียได้ไง เพราะมันใช้เป็น
อืม
electronic warfare ไปแล้ว
ครับ
มันใช้โดรนบินไป หรือเป้าหมายปุ๊บบวกงานการข่าวที่ยอดเยี่ยมงานการข่าวเนี่ยข่าวกรองที่ใช้บุคคลเนี่ยสายลับยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะไปเจอไปบวก
อืม
AI ปุ๊บการประมวลวิเคราะห์เป้าหมายแม่นยำแม่นตรงเลย เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นไอ้ AI คำนวณพิกัดปึ้งถูกต้อง ชัดเจนอาวุธที่จะใช้โจมตีตึกตรงนี้ต้องใช้อาวุธอะไรถึงจะทะลุทะลวงไปถึงเป้าหมายเห็นไหม
อืม
มันเปลี่ยนไปหมดแล้วอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเหมือนถ้าเรามีปัญหากับว้าเนี่ยกองกำลังว้าชัดเจนเลย เฮ้ย
ครับ
เราจะกรีธาทัพไปเหรอเขาอยู่บนดอยอ่ะ
อืม
มันก็ต้องใช้ปืนใหญ่ใช้ฮอโจมตีแต่ปัจจุบันเนี่ยมันจะใช้เป็นโดรนได้เลยไง
ครับ ครับ อืม
ไปถึงปั๊บหย่อนตุ้มตุ้มตุ้ม เหมือนที่ยูเครนเนี่ยรัสเซียใหญ่โตขนาดไหนทำไมไม่สามารถชนะยูเครนได้
อืม
เพราะ electronic warfare กับ การข่าวกรองบวก AI ฉะนั้นกองทัพก็ต้องมาปรับการจัดการแบบนี้เหมือนกัน
อืม อืม
เพราะไม่จำเป็นละการตรวจการเมื่อก่อนโอ้โหหน่วยลาดตระเวนขนไปรถล้อยางรถถังโอ้โหผู้ตรวจการหน้าเต็มไปหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวนี้โดรนลำเดียว ตรวจจี้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนด้วยนะ
ครับ
ชัดแจ๋ว และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ทำได้แบบ two in one เลยเฮ้ยตรวจการเสร็จจะให้เป็นโจมตีเลยก็ได้
อืม อืม
ติดหัวระเบิดติดระเบิดไป เฮ้ยใช่ไหมก็ตูมเลยใช่ไหมมันก็เหมือนที่ยูเครนเนี่ย ไปถล่มเป้าหมายใน
ครับ
ไอ้รัสเซีย ใช่ไหม
ครับ
ได้เลย แต่ตอนนี้รัสเซียยังถึงพะวงโดรนเนี่ยสามารถบินได้ประมาณถึง1,000 กว่ากิโล
อืม
แต่รัสเซียกำลังตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ย จริงๆไม่ใช่นะสงสัยมันแอบเอาเข้ามาวางในพื้นที่แล้วอะ
อืมๆ
เลยคิดว่าตอนนั้นที่บินมาเป็นพันกว่ากิโลก็ต้องนานหน่อยนี่กว่าจะถึงมอสโก เฮ้ยที่ไหนได้ทำไมเฮ้ยมันบิน 10-20 นาทีมาถึงมาทิ้งบอมแล้วเว้ยนี่ไง
อือฮึ
เพราะปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนที่รัฐบาลเมียนมาปวดหัวนี่ไง
ครับ
เฮ้ยแป๊บเดียว เดี๋ยวนี่มาหย่อนตุ้ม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 ฐานแล้ว
อืม
เสร็จพอเจอเพราะสุดท้ายเนี่ยไอ้ทางอากาศจะสำคัญที่สุดคือโดรนกับเครื่องบินโจมตี ส่วนกำลังทางบกนี่มาทีหลังมาปักธงและยึดพื้นที่
อืม อืม
เห็นไหมฮะเนี่ยเราจะเห็นแต่ขณะเดียวกันถ้า
ครับ
เราไม่เข้าใจเรายังรัฐราชการที่ใหญ่โตโครงสร้างกองทัพที่ใหญ่โตก็จะเปลืองงบประมาณแต่ผลสัมฤทธิ์มันไม่บรรลุฉะนั้นงบประมาณที่หามาได้ปั้งเนี่ย
อืม
มันก็งบลงทุนก็ไม่พอไง ตรงเนี้ยสำคัญมากแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้คือมหาอำนาจนี่แหละนโยบายของสหรัฐนี่แหละ
ครับ
แล้วทรัมป์เนี่ยกลายเป็นบุคคลที่คาดการไม่ได้นะ
ครับ
บางดีวันดีคืนดีก็กลับหลังหันนะเนี่ยตรงเนี้ยก็ไปถึงเอ้ยเอาแคนาดามาเป็น อีกหนึ่งรัฐได้ไหมเฮ้ยจะไปยึดซื้อเกาะกรีนแลนด์เอาไปนู่นเลยไหม
<chuckles>
ซึ่งเนี่ยเราถึงบอกเนี่ยเราแบบโอ้โหแล้วมาเจอเนี่ยนโยบายเรื่องภาษีเนี่ยที่ตอนเนี้ยเรากำลังหวาดหวั่นว้าวุ่นเลยว่า เราอยู่ในลำดับไหนเพราะดันมาบอกนะไอ้ think tank ของเขาที่ปล่อยข่าวมา เราดันอยู่แบบพวกต้นๆด้วยนะ
อันดับ2
เห็นไหม
<chuckles>
ใช่ไหมไอ้พวกที่ตอนแรกไอ้จีนไปแล้วขณะไอ้พวกติดที่ติดอาการหนักเลยนะเม็กซิโกแคนาดาใช่ไหมเรามาอยู่ในเกณฑ์2เนี่ยแล้วตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ถึงต้องรีบเลยไง
ครับ
กะว่าเดือนหน้าเนี่ยถ้ามาปั๊บต้องรีบบินไปเลย เราต้องใช้ลักษณะไม่ใช่เป็น free trade เขาเรียกไอ้หมายว่า fair trade อ่ะ การค้าขายที่เป็นธรรมอ่ะ
ครับ
เฮ้ยไม่ใช่นะเราไม่ได้เอาเปรียบนะเราได้ดุลการค้าก็จริงนะแต่เราค้าขายแบบเป็นธรรมนะอย่างเงี้ย มันก็ต้องรีบไปสื่อสารเหมือนกันเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยอาการหนัก ฉะนั้นตรงเนี้ยปัจจัยหมายความว่าไอ้เงินทองที่จะไหลเข้ามาของเราเนี่ยก็ยากอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ที่ไหลมาเนี่ยลงทุนไปไหลไปเวียดนามไหลไปอินโดนีเซีย ไปตรงนั้นหมด ตรงเนี้ยประเทศไทยปีนี้อาการหนักรายได้ก็จะเป็นปัญหาและโครงสร้างถ้าเราไม่ปรับโครงสร้างรัฐราชการนะตรงเนี้ยยากที่จะแก้ปัญหาและแถมเป็นภาระอีกต่างหากใช่ครับผมครับ
ครับ คราวนี้ผมอยากมาที่พรรคสีส้มนิดหนึ่งในเมื่อเราพูดถึงจารีตประเพอะไรนะอนุรักษ์เราก็ควรจะมีพูดถึงเสรีนิยม
ได้ครับ ครับ ครับ ครับ
เป็นฝั่งที่เป็นคนหนุ่มคนสาวเนาะ
ครับ
ผมได้มีโอกาสคุยกับสสทางพรรคประชาชนหรือก้าวไกลเนี่ย เมื่อสักเดือนที่แล้วนี่แล้วก็มีคุยหลายท่านเนาะ
ครับ
ผมก็เลยฟังวิสัยทัศน์ของคนรุ่นใหม่ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าเออคนรุ่นใหม่มันก็ใช้ได้นะเพราะว่าเขาจะมีนโยบายอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนเนาะแล้วก็มีความคิดของคนรุ่นใหม่ที่ต่างกับเรา
ครับ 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 ครับ
เราก็รับฟังเขาก็เลยได้ไอเดียหลายอย่างจากการ
ครับ
เสวนาคนรุ่นใหม่ผมก็ถามเสแมวว่าเสแมวก็คงอาจจะได้เคยคุยกับสสหรือว่าคนที่อยู่ในพรรคประชาชนบ่อยๆคิดว่าDNA ของ พรรคประชาชนสีส้มเนี่ย DNA เขาจริงๆเขาคืออะไรท่านพอจะวิเคราะห์ให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
ก็เนี่ยแหละจริงๆเนี่ยคือเสรีประชาธิปไตยเลยนะ แต่จริงๆปัจจุบันเนี่ยเขามาถูกกลุ่มอนุรักษ์จารีตไง
อืม อืม
คือใช้การปฏิบัติการข่าวสารการ I.O. เนี่ยให้เป็นผีเกินกว่าเหตุ
อืม อืม
แล้วพรรคการเมืองพวกปัจจุบันนี่แหละตัวดีไม่ว่าจะพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจอื่นๆเนี่ย
อืม
ไปสร้างให้เขาเป็นผีเกินกว่าเหตุ
อืม
หรือแม้กระทั่งเรื่อง112แต่ตอนนี้พี่ถามหน่อยเรื่อง112ณล่าสุดเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยชัดแล้วการจะเสนอแก้กฎหมายอันนี้แก้ไม่ได้แล้ว
อืม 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 อืม
เฮ้ยฉะนั้นเรื่องนี้มันจบไปแล้วนะ
ครับ
คุณจะไปพูดว่าไอ้นี่112ไม่ไป112อะไรอ่ะ
ครับ
และอีก40กว่าคนก็ยัง จะโดนเล่นงานอยู่เร็วๆเนี้ยเห็นไหม
ครับอืมๆ
ฉะนั้นเรื่อง จุดปัญหาเนี่ยมันไม่มีแล้วแล้วเราต้องถอยกลับไปนะการเลือกตั้งครั้งสุดแล้วพอพรรค
อืม อืม
ไอ้ก้าวไกลถูกยุบแปรสภาพเป็นพรรคประชาชน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยนะ ว่ากลุ่มสมาชิกที่เมื่อก่อนเนี่ย พรรคก้าวไกลเนี่ยจะเป็นคนรุ่นกลางๆ Gen X Gen Y อ่ะพูดยังไงลงมา
ครั บ ครับ
ต่างๆเนี่ยเฮ้ยแต่ตอนที่เขาไปถูกยุบพรรคล่าสุดเนี่ยนะ
ครับ
มันกลาย baby boomer Gen X โผล่เข้ามาเต็มตามลูกเลยนะ
อือฮึ
ฉะนั้นตรงเนี้ย ถ้าใครไม่ได้ติดตามเขาใกล้ชิดเนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้วนะ
ครับ
เพราะไอ้คำว่าคนรุ่นใหม่ของเขาเนี่ยมันกลับมาตามนิยามที่เราพูดนะ เฮ้ยคือคิดใหม่ทำใหม่เป็นไม่ใช่เรื่องอายุแล้ว
ครับ
ฉะนั้นตรงเนี้ยเขาจะกลับแก้จุดอ่อนตรงนี้เขาแล้ว เพียงแต่เขากำลังถูกกล่าวร้ายนั่นแหละเฮ้ยแต่ 112แต่พี่บอกไงเฮ้ยจบไปแล้วเขาไม่มีสิทธิ์มานำเสนอมาแก้ฉะนั้นคุณเอาเรื่องนี้มาอ้างไม่ได้
อืม อืม ครับ ครับ
กับสองมักจะอ้างว่าเฮ้ย ไม่มีประสบการณ์
<chuckles>
ทำงานไม่ได้ทำไม่เป็นดีแต่พูด
ครับ
แต่ดูนะ ธานี
ครับ
ถ้าเลือกตั้งอบจ.เนี่ยนะ
ครับ
เขามีเป้าหมาย12จังหวัดนะพี่บอกเลยไม่ต้อง12หรอก
ครับ
ได้แค่1หรือ2นะและจุดขายเขานะเขาใช้นโยบายขายนะ5ข้อหลักนะเห็นไหมเรื่องน้ำดื่มได้ใช่ไหมรถเมล์ปั๊บเรื่องหาหมอใกล้ตัวปุ๊บเอาเรื่องการบริการที่แบบว่าเฮ้ยไม่มีเรดเทปจบด้วยหมายความว่าการศึกษาแบบมี
ครับ ครับ อืม ครับ
skill แล้วทำงานได้จริงนะ
ครับ
แล้วเชื่อไหมถ้าเลือกตั้งคราวนี้นะเขาได้นายกอบจ.1หรือ2นะ
ครับ
แล้วเขาแสดงอิทธิฤทธิ์นะ บริหารให้เห็นตามนโยบายนะและนโยบายเขา5ข้อนี้พี่ยืนยันนะไม่เกิน 3หรือ6เดือนน่ะเขาทำให้เห็นเป็นรูปธรรมได้เลย
ครับ อือฮึ
ในบางจุดแล้ววันนั้นล่ะเขาจะลบคำปรามาสว่า เฮ้ยดีแต่พูดไม่ใช่ ไอ้ของคุณรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนายกเรานี่แหละคือดีแต่พูด
อือฮึ
แต่เขาเนี่ยทำได้จริงแล้วมันจะไปสู่สนามใหญ่เลย
ครับ
แล้วจริงๆเนี่ยเรามีปัญหาขลุกขลักตรงเรื่องรอยต่อไง
ครับ
คือมันดูไอ้หน้าผาสองหน้าผาเนี่ยมันเชื่อมถึงกันไม่ได้พออีกฝ่ายจะยื่นมาไอ้นั่นก็ถีบกลับอีกฝ่ายจะยื่นสะพานไอ้นี่ก็ถีบกลับ มันก็คือจะต้องมีสะพานลอยตัวเนี่ยยกแล้วมาวางปั้ง ให้สองอันนี้เชื่อมได้ นะตรงเนี้ยสถานการณ์ของประเทศต้องหาไอ้สะพานลอยตรงเนี้ยมาวางปั้ง และให้สองซีบมันมาบรรจบกันได้ ซึ่ง
ผม
มันจะอยู่ในภาวะวิสัยแล้วนะเพราะเราเห็นจากการเลือกตั้งพี่ยืนยันไง
ครับ ครับ อือฮึ
ประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลงและได้แสดงออกแล้วแต่นักการเมืองนั่นล่ะ มันพัฒนาการวุฒิภาวะไปไม่ถึง
ครับ
ครับ
ก็คือผม ขออนุญาตอ้างอิงตัวนี้เองนิดหน่อยเนาะ
ได้เลย ได้เลย
ผมจริงๆแล้วก็ไม่ได้ เลือก พรรคอนาคตใหม่นะไม่ได้เลือก
ได้ครับได้
เพราะเหตุผลก็คือว่าผมรู้สึกว่าไม่รู้พรรคอะไร <chuckles>
อ่า
ลูกชายผมก็ไปเลือกแล้วบอกว่าป๊าเลือกสิพรรคนี้มาใหม่นะผมก็บอกผมไม่รู้จัก
อ่า อ่า อืม อ่า
แล้วตอนหลังนี่ผมมาเลือกก้าวไกลเพราะว่าลูกชายบอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วพ่อต้องแก้ไขประเทศไทยเออเลือกก้าวไกล
อืม อืม
แล้วก็เลยรู้สึกว่าการเลือกก้าวไกลเที่ยวนี้ก็รู้สึกว่าเออๆๆได้ผลนะเห็นเขาชนะก็เลยเออดีใจได้ผล
อืม อ่า นั่นแหละ ถูกต้องอ่ะพี่ถึงบอกว่าณตอนนี้เนี่ยนะ
เออ ครับ
คือตรงเนี้ย แล้วมันเป็นถึงจุดแบบนี้แล้วนะคุณธานี
ครับ
มันเหมือนกันนะ
อืม
ประชาชนเห็นแล้วไอ้พวกการเมืองเก่าเนี่ยเฮ้ยช่วยไปเลย
อืม อืม
ไอ้การเมืองใหม่ เฮ้ยมึงบอกว่าเขา ดีแต่พูดทำไม่เป็นประชาชนบอกพร้อมเสี่ยงนะ
อืม อืม
เฮ้ยพร้อมเสี่ยงลองมันสักตั้งดิวะ
ใช่ลอง
มันกลายเป็นจุดว่าไอ้ของเดิมไม่ต้องมาพูดช่วยไปไกลๆเลย
<chuckles> มันไม่ได้ผลเลยอืม
นะ ฉะนั้นของใหม่เนี่ยเอาละมันจะดีแต่พูดหรือไม่ดีแต่พูดไม่รู้เว้ย
อืม
แต่ขอเสี่ยงเลย แต่พี่ยืนยันนะ
ใช่ๆๆ ครับ
ในสภาวะการแบบนี้ที่เขามีพัฒนาการมานะ
ครับ
ถ้าคุณเสี่ยงอะรับรองไอ้พรรคเนี่ยฉุดไม่อยู่
ครับ ครับ
แล้วรัฐพันลึกที่เป็นอำนาจจารีตเนี่ย
ครับ
ทำไมถึงปล่อยให้พรรคเพื่อไทยมารู้ป่ะหนึ่งในเหตุผลพี่บอกคุณธานีเลยเขาบอกเฮ้ยเสแมว
เพราะอะไร
เดี๋ยวไอ้พรรคเนี่ยมันสะดุดตีนตัวเอง
อืม อืม
มันจะอะไรก็ตามเถอะ
อืม
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันสะดุดตีน
อืม
เฮ้ยแต่ไอ้พรรคส้มเนี่ยคือตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าจะเป็นบวกเป็นลบไงเฮ้ยถ้าปล่อยมันไม่สะดุดตีนนะเว้ย
<chuckles> ครับ เออๆๆๆอ๋อผมเข้าใจแล้ว
มันไปเลยนะเว้ย เห็นไหมแต่ว่าตอนนั้นเขาก็เสี่ยงอะแต่พอตอนนี้เขาเห็นว่าเอ้ย
มันมีแรงดีด อืม
มันก็ไม่เสี่ยงนะเพราะกติกาที่เราไปล็อกเรื่อง112แล้วมาดูชุดความคิดของมันนะเฮ้ยแล้วสมาชิกมันก็เปลี่ยนตัวไปแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วอย่าลืมนะเขาอาจจะเป็นสสรุ่นใหม่แต่ตอนที่เขาสู่ภาคการบริหารเนี่ยเขาอาจจะมีแนวร่วมแล้ว
ครับ อืม
ทุกวัยมาก็ได้เฮ้ยเรื่องความมั่นคงก็เอาอาวุโสหน่อย
อืม
เฮ้ยเรื่องการเมืองอาวุโสผสมกลางๆหน่อยเฮ้ยแต่พอเป็นเรื่องทางเศรษฐกิจ
ครับ อืม
นะเรื่องทางเทคโนโลยีเขาก็
ครับ
ใช้คนรุ่นใหม่เขาจะมีแนวร่วมนี้แล้วยืนยันเพราะอะไรป่ะเพราะเราเห็นสมาชิกที่มันเปลี่ยนตอนถูกยุบพรรค
ครับ
จากไอ้พรรคก้าวไกลไปพรรคประชาชนน่ะ ปึ๊บแป๊บเดียวตามเข้าเป้าแถมเงินบริจาคมา30
ครับ
ล้านเลยอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมมันเป็นคำตอบแล้วล่ะว่าไอ้ที่คนเขาบอกว่าไอ้เนี่ยจะ
อืม
คิดไอ้ทำไม่เป็นหรือดีแต่พูดไม่ใช่อ่ะเพราะพี่เชื่อว่ามันเกิดการผสมผสานแล้ว ไอ้พวกที่มีอาวุโสก็จะมาช่วยเสริมเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาแล้วอาจจะกระโจนลงมาร่วมเป็นผู้บริหารด้วยในบางมิติด้วยใช่ครับผมครับ
ครับ ก็มันเหมือนกับมันไม่มีความหวังไงกับคนรุ่นเก่าอะ
นี่ไง ที่พี่บอกพอไม่มีความหวังไงเห็นไหม
<laughs> หาคนรุ่นใหม่ ไม่มีความหวัง
ก็ต้องเอามันใหม่ แล้วกล้าเสี่ยงไง
ใช่ๆๆใช่ๆ
แต่ถ้าเสี่ยงแล้วมันคลิกนะไปเลย แล้วประเทศไทยเนี่ย
อันนี้ต้องเสี่ยง
ที่ภูมิรัฐศาสตร์ที่เป็นแบบนี้นะ
อืม ครับ
เฮ้ย ถ้าใครบอกไอ้ประเทศนี้มันต้องล่มสลายเนี่ยนะมันต้องโทษคนปกครองเลย ปัจจัยสี่ของประเทศนี้ไม่มีทางขาด
<chuckles>
ใช่ไหมคุณธานีอาหารขาดได้เหรือประเทศไทยอ่ะเฮ้ยจะเป็นอาหารโลกได้ไหมเฮ้ยเสื้อผ้า
ครับ เหลือเฟือ ใช่ สบายมากเยอะแยะ
เอาจะเอาถูกยันแพงเลยใช่ไหมที่อยู่อาศัยเหรอ
<chuckles> โอ้บ้านเมืองสบายมาก
เฮ้ย เครื่องนุ่งห่มเหรอเอ้ยยารักษาโรคเหรอ30
<chuckles>
บาทรักษาทุกโรคอ่ะ
ใช่ๆ
ฉะนั้นปัจจัยสี่เนี่ยมันไม่มีทางเลยที่ประเทศนี้ประชาชนจะเดือดร้อน
เป็น ครับ
แต่ที่ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยมันเป็นคำตอบเลยคือผู้ปกครองมันเฮงซวย คือไอ้รัฐบาลนั่นแหละ
<chuckles>
แต่ตรงเนี้ย พี่เชื่อว่ายังไงเนี่ยมันฝืนไม่ได้ เพราะโลกมันรุมเร้า มันรุมเร้า
ครับ
และสุดท้ายนะไอ้พวกการเมืองเก่าเนี่ยพี่บอกว่าสุดท้ายคุณแพ้ก่อนแล้วคุณแพ้สังขาร
ครับ ครับ
<laughs> คุณแพ้สังขาร
ก็ต้องไปสักวัน
แต่ว่า
อืม
มันไม่ควรเสียเวลาไง
ครับ
เฮ้ยทำไมจะต้องไปรอ4 ปี5 ปี6 ปีอ่ะ
ครับ
ก็ในเมื่อปีเนี้ยปีหน้ามันก็แก้ได้อ่ะ
ครับ
นั่นแหละครับ <laughs>
ผมอยากเรียนถามเสแมว
ได้ครับ
สุดท้ายก็คือว่า
ได้
เสแมวได้ตั้งกลุ่มมาเรียกว่ากลุ่มสวัสดี
สวัสดีคนไทย
อืมสวัสดีคนไทย กลุ่มนี้จริงๆแล้วมันมีบทบาทยังไงครับในสังคมไทยครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่พี่ว่าการเมืองภาคประชาชนเอาง่ายๆคือการไปเดินสายให้ความรู้
อืม
แต่จริงๆเนี่ยไปรับฟังจากกลุ่มต่างๆแล้วก็มาสื่อออก ปรากฏว่าพอเดินสายไปเนี่ยมันถึงเห็นชัดไงคุณธานีรู้เลย
ครับ
เฮ้ยประชาชนไปไกลแล้วนะ
อืม
แต่ไอ้นักการเมืองในสภานี่แหละมันคือปัญหา
ครับ
ประชาชนเข้าใจปัญหาแล้วก็นะไม่ปั๊บเนี่ยเหมือนจะวันเด็กหรือวันครูเลยเนี่ยพี่ก็จะไปเจอไอ้พวกกลุ่มครูเนี่ยเดี๋ยววันเด็กก็จะเจอพวกกลุ่มเด็กหน่อยสิ
ครับ
ฟังพวกคนรุ่นใหม่เด็กๆจบมหาวิทยาลัยหรือระหว่างน้องเป็นยังไงเนี่ยแล้วเราก็เอามาถ่ายทอด
ครับ ครับ
และกลุ่มเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเติบโตเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะสมการทางประชาธิปไตยนะ พรรคเพื่อไทยที่มันแพ้อยู่ตรงเนี้ยเพราะคุณไม่มีประชาชนอยู่ในสมการ
อือฮึ
ถ้าคุณมีประชาชนอยู่ในสมการคุณไม่มีทางแพ้เพราะมันไม่ใช่เรื่องถูกผิดเคารพเสียงส่วนใหญ่และฟังเสียงส่วนน้อยอยู่ร่วมกันอย่างมิตรภาพ
ครับ
แต่ตอนนี้ที่คุณพบจุดอับเนี่ย เพราะคุณไม่มีประชาชนอยู่ในสมการ
อือฮึ
แนวทางแก้ไขเนี่ย ตอนนี้คุณเข้าไปอยู่ในถ้ำมืดหาทางออกไม่เจอช่วยหันกลับมาข้างหลังแสงสว่างมันอยู่ข้างหลังคือที่ทางเข้าตามเดิม
อือฮึ
กลับมาหาประชาชนทำตามสัญญาประชาชนสัญญาประชาคม แล้วทางออกจะมี 100%
อืม
100% เลย แล้วท่านทักษิณก็ไม่ต้องมาหวาดเสียวชีวิตตัวเองด้วยไม่ต้องมาหวาดเสียวชีวิตของน้องสาวไม่ต้องมาหวาดเสียวชีวิตของลูกสาว ถ้ากลับไปตามที่พี่บอก
อือฮึ
กลับไปหาสัญญาประชาคมแล้วตรงนั้นล่ะมันจะมาเสริมทีมการบริหารแข็งแรงของประเทศได้ แล้วจะเปลี่ยนผ่านไปได้เพราะตอนนี้อุปสรรคของประเทศถ้าเราไม่แก้รัฐธรรมนูญนะไอ้นี่แหละคือหัวใจที่ทำประเทศเราเนี่ยจะพัฒนาไปไม่ได้ หัวใจหลักตอนนี้วาระเร่งด่วนของชาติแก้รัฐธรรมนูญ นิรโทษกรรม องค์รวมนะ
ครับ
นิรโทษกรรมองค์รวมประเทศก็จะเกิดความสามัคคี และก็จากรัฐธรรมนูญที่ไม่เกิดข้อจำกัดแบบนี้ปั๊บ สุดท้ายเนี่ยรับรองได้ไอ้ที่ว่านโยบายหรือปัจจัยต่างๆจะมาทำให้เราเดือดร้อนนะรับรองเราติดอุปสรรคแป๊บเดียว แค่ไม่กี่เดือนเนี่ยปีนี้ปุ๊บแก้รัฐธรรมนูญให้ได้ จบแล้วก็นิรโทษได้รับรองและจากนั้นไปต่อสู้กันใหม่ ในสนามเลือกตั้ง ให้ประชาชนเจ้าของอธิปไตยตัวจริงเป็นคนชี้ขาดเท่านั้นล่ะรับรองไม่เจอทางตันครับผมครับ
ผมมองอย่างงี้ครับผมมองในแง่ส่วนตัวเนาะ
ได้ครับ
ประเทศเรายังไม่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงไง มันก็เลย
อันนี้คือความจริง
มันก็เลยไม่ไปไม่ถึงที่ว่านั้นสักทีไงถ้ามันเป็นประชาธิปไตยนะ
นั่นแหละครับ ถูกต้อง
แล้วเลือกตั้งมันมีผลจริงๆนะผมว่ามันทุกอย่างจบไปตั้งนานแล้ว
ถูกต้อง
มันก็เลยเป็นอืม
ฉะนั้นตรงเนี้ยพี่ถึงบอกว่ายังไงก็ตาม ต้องให้ประชาชนมาอยู่ข้างหลังเยอะๆและส่งสัญญาณและตอนนี้พี่ยืนยันนะจากการไปสัมผัสสวัสดีคนไทยกลุ่มพระเฮ้ยประชาชนเนี่ยรู้
ครับ
ถึงหงุดหงิดคือคำตอบมันเห็นเนี่ยทุนธานีเลือกตั้งคราวที่แล้วอ่ะ
ครับ ครับ
เพราะคุณไปขายไง ปฏิรูปกองทัพเห็นไหมปฏิรูปรัฐราชการรัฐสวัสดิการ
อืม อืม อืม
ไอ้ความยุติธรรมเฮ้ยเขาถึงเลือกคุณไง
ครับ
เลือกแบบถล่มทลายด้วยนะไม่ใช่พรรคหนึ่งพรรคเดียวที่ชนะแต่หมายความว่าไอ้พรรคประชาธิปไตยอะชนะ
ครับ ครับ ครับ
คือไอ้เพื่อไทยกับก้าวไกลอะ
ครับ
ใช่ไหมถ้าคืนยึดหลักตรงนั้นอยู่เนี่ย ก็จบ ไอ้วุฒิเพราะไอ้กฎกติการัฐธรรมนูญมันเฮงซวยเฮ้ยคุณปล่อยเฮงซวยไป6
อืม อืม อืม
เดือนก็ช่างมันสิไอ้นั่นจะเป็นรัฐบาลเสียงน้อยมึงก็เป็นไปสิ
อืม
อ่ะวุฒิเลือกนายกได้เฮ้ย6 เดือนก็เปลี่ยนเพราะตอนนี้ผ่านมาเป็นปีคุณบอกว่าประเทศจะเสียโอกาสแล้วปีกว่านี้เป็นไงตอนนี้
อืม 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 อืม
ว่ามันเละว่า
อันนี้
มันเละยิ่งกว่าเดิมอีกจริงไหมเออนั่นแหละ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไขครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำให้ประชาธิปไตยเกิดเติบโตเบ่งบานต้องเลือกบ่อย
ใช่ใช่ นี่ไง การสื่อสารนี่ไงพี่ถึงบอกไงเทคโนโลยีใหม่อันนี้ล่ะ
ๆเออ
แบบที่ธานีทำเนี่ยช่วยเลย
ครับ
ช่วยเอาแบบคนรุ่นใหม่หลากหลายมาถกแถลงมาพูดคุยเชิญพี่เนี่ยจัดเวทีพี่ไปรู้ได้ทั้งนั้นพี่ไม่เคยปฏิเสธนะไม่ว่าจะคนไหนนะจะปีกไหนปีก
ครับ เออ ครับ
อะไรเนี่ยพี่ไม่เคยปฏิเสธเข้าร่วม ออกรายการนะ
อือฮึ ครับ
ได้หมด
ก็เป็นสิ่งที่เราคนรุ่น Baby Boomer เนาะที่เราจะต้องทำหน้าที
ใช่ถูกต้อง เขาเรียกส่งไม้ไงแล้วที่บอกเนี่ยปัญหาคือตอนเนี้ย
่ ส่งไม้ส่งไม้
ไอ้ไม้สุดไอ้ไม้สามจะส่งไม้สี่วิ่งผลัดสี่ไม้เนี่ย
ครับ
แม่งมีปัญหาตรงไม้เนี่ยกลายเป็นว่าจะปาใส่หน้ากัน
ครับ
<laughs> มันไม่ส่งมันจะปาใส่กันแต่ถ้ามันส่งได้พี่ถึงบอกอ่ะเฮ้ยหน้าผาสองหน้าผาเนี่ยตอนนี้ถ้ามีใครยกสะพานมาปึ้งเนี่ยได้คนมีชุดความคิดแบบเราเนี่ยมันจะวางและเชื่อมต่อไปได้แล้วไอ้ข้อกังวลที่ไปสร้างไอ้พรรคสีส้มจนเป็นผีเนี่ยเฮ้ย
ครับ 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 ครับ
พี่ยังยืนยันนะพี่เป็นนักการทหารมันเป็นการปฏิบัติการข่าวสารที่สร้างภาพยักษ์เกินควร เกินความจริง
ครับ วันนี้ก็ได้สิ่งที่เรียกว่าความคิดแล้วก็ความรู้สึกของเสแมวอย่างครบถ้วนถูกต้องนะครับวันนี้เราก็
ครับ ด้วยความยินดีครับ
มีโอกาสอยากจะเรียนเชิญท่านมาเป็นประจำนะครับวันนี้ก็
ไม่ขัดข้องครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วก็มีโอกาสพบกันใหม่คราวหน้าครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร